ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การอบรมนะคะในช่วงบ่ายนะคะ เราได้รับ เกียรติวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของงานโดยตรงในวันนี้นะคะ คุณพิมพ์กันนะคะพลศรีนักวิชาการศึกษาชำนาญการนะคะ กลุ่มส่งเสริมการการศึกษาสพปร้อยเอ็ดเขตสองนะคะ วันนี้เชิญบรรยายนะคะในหัวข้อเกี่ยวกับการสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะ การรับนักเรียนนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านพิธีกรนะคะ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะในการอบรมช่วงเช้านะคะ เราได้รับความรู้เกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยนะคะ แล้วก็โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ ก็รู้สึกว่าท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ก่อนอื่นขอ กราบเรียนนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ท่าน ท่านรองนะคะ ท่านคณะผู้บริหารกลุ่มทุกกลุ่มนะคะ ท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ตลอดครูผู้รับผิดชอบนะคะ ขออนุญาตรีเช็คหน่อยค่ะ วันนี้ด้วยความว่าเป็นงานที่บูรณาการสองเรื่องเข้ากันก็คืองานการสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะ ซึ่งงานการสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะ จะครอบคลุมไปตั้งแต่การที่เราจะเริ่มรับนักเรียนนะคะ การที่เราจะแก้ไขปัญหานักเรียน หรือแม้กระทั่งการที่จะส่งต่อนักเรียนในวันนี้นะคะ ซึ่งกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ สถานศึกษาได้มีบริบทความพร้อมในเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็จะมีระเบียบกฎหมายที่จะให้เราได้ถือปฏิบัตินะคะ เพื่อนำไปบูรณาการกับการดำเนินงานทั้งระบบดูแลความปลอดภัย การแนะแนวและการส่งต่อผู้เรียนนะคะ ขออนุญาตรีเช็คนะคะ ไม่ทราบว่าคุณครูที่มาอบรมวันนี้ใครทำงานรับนักเรียนบ้างคะ ขอเสียงยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ขอขอเสียงดังๆใครทำงานรับนักเรียนบ้างคะ อ่า ใครทำงานระบบดูแลคะ ยกมือขึ้น ใครที่ทำทั้งสองงานคะ ค่ะ แล้วท่านใดคะเป็นท่านผู้บริหารคะ ยกมือขึ้น ค่ะ วันนี้ก็คือในส่วนของดิฉันได้รับผิดชอบในการบรรยายนะคะ ขออนุญาตนำเรียนเป็นระเบียบกฎหมายอย่าเพิ่งเครียดนะคะ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการสร้างโอกาสนะคะ เริ่มแรกนะคะ โรงเรียนก็ต้องมีกระบวนการรับนักเรียนก่อนนะคะ ซึ่ง ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะเริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะคะ พรบการศึกษาการศึกษาแห่งชาติ สองห้าสี่สอง พรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้าสี่ห้า พรบคุ้มครองเด็กนะคะ สองห้าสี่หก พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ พศ สองห้าสี่หก แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ กฎกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการนับอายุเด็กเพื่อเข้ารับการศึกษาภาคบังคับนะคะ พศ สองห้าสี่ห้า นะคะ แล้วก็กฎกระทรวงว่าด้วยการแบ่งระดับและประเภทการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พศ สองห้าสี่ห้า กฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา พศ สองห้าห้าศูนย์ นะคะ ก็ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยหลักฐานในการรับสมัครนักเรียนแล้วก็นักศึกษาเข้าเรียนนะคะ ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยปีการศึกษาและการเปิดปิดสถานศึกษา พศ สองห้าสี่เก้า นะคะ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้าสี่ห้า นะคะ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษา พศ สองห้าสี่หก ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการสำหรับผู้ที่ไม่ใช่ผู้ปกครองซึ่งมีเด็กที่อยู่ในในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับนะคะอาศัยอยู่ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับเรื่องนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะประกาศไว้ในแต่ละปีนะคะโดยจะล้อกฎหมายตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสี่ลงมานะคะกฎหมายเหล่านี้นะคะทุกท่านสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมในเว็บไซต์หรือทาง Google ได้เลยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะทางผู้ทางทางทางผู้จัดเองก็จะได้นำไฟล์เหล่านี้ที่เป็นฉบับเต็มให้ทุกท่านสามารถได้โหลดได้รวมทั้ง PowerPoint นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะรับนักเรียนนะคะทราบว่าโรงเรียนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มเปิดที่อนุบาลสองถึงปหกนะคะวันนี้ก็จะมีบางโรงที่เปิดถึงมสาม และบางโรงที่เริ่มเปิดอนุบาลหนึ่งถึงปหกหรือเริ่มเปิดที่อนุบาลหนึ่งถึงมสามอย่างนี้นะคะการรับเด็กก่อนประถมศึกษาจะแบ่งออกเป็นการรับเด็กอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะซึ่งเด็กเหล่านี้จะต้องมีอายุถึงนะคะถึงวันไหนคะ มีใครทราบบ้างถึงวันไหนคะ รับก่อนประถมค่ะ ยกมือได้เลยนะคะถึงวันไหนคะ อ่า ก่อนประถมนะคะ อนุบาลหนึ่งคือสามขวบบริบูรณ์ อนุบาลสองคือสี่ขวบบริบูรณ์ และอนุบาลสามคือห้าขวบนะคะ บริบูรณ์ คำว่าบริบูรณ์ถึงวันที่เท่าไหร่คะ อันนี้เป็น เป็น เป็นพรบค่ะ ง่ายๆค่ะ เราจำแค่สรุปมา นับถึงวันเปิดภาคเรียนวันแรก แต่เป็นวันเปิดภาคเรียนคือวันที่สิบหกนะคะ นับถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ แม้ท่านจะเปิดภาคเรียนสิบเจ็ด แต่ว่า อ่า สิบหกนะเป็นวันหยุด แต่ว่าเด็กต้องอายุถึงวันที่สิบหกนะคะ ไม่ใช่ถึงสิบเจ็ดค่ะ ที่เราจะรับได้ คราวนี้นะคะ การรับเด็กนะคะ เมื่อเรามีการประกาศรับสมัครเด็กแล้ว หรือมีการเกณฑ์เด็กแล้วนะคะ เด็กกลุ่มเหล่านี้เราจะไม่ให้ทดสอบความสามารถทางวิชาการ ยกเว้นเลยนะคะ ถ้าหากโรงเรียนใดเนี่ยประกาศรับสมัครนักเรียนแล้ว แล้วเป็นการทดสอบเด็ก สังเกตไหมคะ ถ้าเป็นเด็กก่อนประถม เขาจะไม่มีการทดสอบ เขาจะมีการใช้การจับฉลาก ถ้ากรณีเกินแผนการรับนักเรียนค่ะ อันนี้นำเรียนเบื้องต้นนะคะ ยัง ยังไม่ให้เครียดนะคะ คราวนี้เนี่ยถามว่าในวันนี้น่ะ ส่วนมากโรงเรียนเปิดอนุบาลสอง แต่ก็จะมีโรงเรียนในสังกัดบางโรงอ่ะที่ได้รับอนุญาตให้เปิดอนุบาลหนึ่ง อยู่ก่อนหน้านี้คือสามขวบบริบูรณ์ ซึ่งเด็กอนุบาลหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนที่เป็นของสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานอื่นๆใดนะคะ แม้กระทั่งโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ หรือโรงเรียนสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาหากมีการเปิดโรงอนุบาลหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเขา แต่หลักๆก็จะเป็นหน้าที่ของอปทนะคะ อย่างเช่นอบตเทศบาล อบจนะคะ คือกลุ่มของอปทค่ะ คราวนี้หากโรงเรียนนะคะ มีความจำเป็น แล้วก็ต้องมีความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ ด้านครู ด้านบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็มีคุณภาพนะคะ โรงเรียนสามารถขออนุญาตเปิดได้นะคะ ขอได้ ขั้นตอนก็จะคือจะขอก่อนที่จะเปิดปีการศึกษาถัดไปนะคะ ซึ่งการขอนะโรงเรียนจะต้องเสนอความเห็นชอบผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เสนอผ่านคณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียน คณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขต คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนั้นๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่ากสจตามลำดับเพื่ออนุมัติ คราวนี้เมื่ออนุมัติแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะไม่มีการสอบวัดความสามารถทางวิชาการให้กับเด็กกลุ่มนี้ค่ะ อันนี้นำเรียนไปแล้วนะคะ พรบไหน ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยปีการศึกษาการเปิดและปิดสถานศึกษา สองห้าสี่สาม นะคะ ในการที่จะนับว่าวันไหนเป็นวันเปิดภาคเรียนปิดภาคเรียนที่หนึ่ง หรือว่าเปิดภาคเรียนที่สอง หรือว่าปิดภาคเรียนที่สอง อันนี้ค่ะ ก็เราก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ คราวนี้มันจะมีในช่วงหนึ่งที่ทางก่อนหน้านี้นะคะ คือมันจะมีโรงเรียนเรานะที่ได้เปิดอนุบาลหนึ่งนะคะ ด้วยความว่าอยู่ก่อนปีการศึกษา สองห้าหกศูนย์ เนี่ย อันนี้ก็คือเปิดอยู่ก่อนหลักเกณฑ์ที่ขออนุญาตทางกสจนี่ยังไม่มีมา เพราะว่าเรายังไม่มีกสจใช่ไหมคะ คราวนี้พอเราจะรับอนุบาลหนึ่งเนี่ยขอเท้าความไปถึงก่อนปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้มีหนังสือทบทวนมาที่ทุกเขตนะคะ ว่าให้เขตดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะสถานศึกษาใดนะคะที่เคยเปิดรับอนุบาลหนึ่งอยู่ก่อนปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ จะสามารถรับต่อไปได้แต่ไม่เกินจำนวนห้องที่เคยรับไว้อยู่เดิมนะคะ หมายความว่าอย่างเช่นหนึ่งห้องโดยปกติห้องเรียนปกติสำหรับก่อนประถมเขาจะให้ห้องเรียนไม่เกิน สามสิบ คน คราวนี้พอคุณครูหรือโรงเรียนเนี่ยได้สำรวจข้อมูลเด็กที่จะเข้าเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วก็ครบแล้วนะแล้วก็มีความประสงค์ที่จะเข้าเรียนกับโรงเรียนของท่านจริงๆนะคะ เขามีจำนวนเกิน สามสิบ คนมา สามสิบเอ็ด แล้วโรงเรียนอยากจะรับ อันนี้โรงเรียนต้องเสนอแล้วนะคะ ทำเหมือนกระบวนการขอเปิดใหม่ โรงเรียนต้องทำแผนการรับมา โรงเรียนต้องเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนมา คณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียน คณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขต แล้วก็กสจตามลำดับนะคะ การขยายเพิ่มจำนวนอนุบาลหนึ่งต้องต้องได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก็สำหรับสถานศึกษาใดแม้ว่าจะไม่เกินจำนวนห้องนะคะ ในทุกปีแม้จะได้เกิดได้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 เคยรับมาแล้ว ท่านก็ต้องได้ดำเนินการสำรวจจำนวนเด็กให้ชัดเจนนะคะ ว่าเด็กของท่านมีกี่คนที่จะเข้าเรียนจริงๆ และอายุถึงจริงๆสำหรับสถานศึกษาที่เคยได้เปิดอยู่แล้ว แล้วก็แจ้งรายชื่อมาที่เขต แจ้งข้อมูลวันเดือนปีเกิดมาที่เขต แจ้งแผนการรับนักเรียนมาที่เขต โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เขตก็จะรับข้อมูลไว้ พอถึงในช่วงที่รับนักเรียน เขตก็จะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ เข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขต คราวนี้พอคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตน่ะเห็นชอบแล้วก็จะเสนอแผนการรับอนุบาลหนึ่งนะคะ ที่เดิมนี่แหละค่ะที่เคยได้อนุญาตไปที่คณะกรรมการกสจจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าถ้าโรงเรียนใดที่ขอเปิดใหม่ก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าจะเพิ่มข้อมูลรายละเอียดความพร้อม ก็จะมีทั้งความพร้อมด้านอาคารสถานที่ความพร้อมของครูบุคลากร แล้วก็หนังสือที่ยินยอมนะคะ ว่าไม่ดำเนินการว่าการเปิดอนุบาลหนึ่งไม่ขัดข้องสำหรับสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอปทเอกชนอย่างเงี้ยนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ขอนำเรียนค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นการรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ชั้นป หนึ่ง เชื่อว่าทุกโรงต้องรับอยู่แล้ว เพราะว่าถือเป็นภารกิจหลักของทุกโรงเรียนในสังกัด เพราะทุกโรงเรียนมีชั้นป หนึ่ง หมดเลย แล้วชั้นป หนึ่ง นี้จะอยู่ในคำว่าพรบการศึกษาภาคบังคับนะคะ การรับเด็กชั้นป หนึ่ง นะคะ เราจะไม่นับวันที่ สิบหก พฤษภานะ อายุย่างเข้าปีที่เจ็ด เราจะนับย่างเข้าปีที่เจ็ดในปีปฏิทินนะคะ หรือนักเรียนที่จบก่อนประถมศึกษาหรือปฐมวัย หรือนักเรียนที่ผ่านการประเมินความพร้อมทางด้านสติปัญญาอารมณ์และสังคมนะคะ ตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่สพทกำหนด ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่จบชั้นก่อนประถมวัย แต่เขาผ่านการประเมิน ซึ่งการประเมินจะมีรายละเอียดหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดไปให้นะคะ คราวนี้การรับเด็กชั้นมหนึ่ง ขอพูดถึงมหนึ่งเนาะ เพราะเรามีถึงมสาม การรับเด็กเข้าเรียนชั้นมหนึ่งก็จะรับเด็กที่จบชั้นปหกเข้าเรียนนะคะ โดยการรับเนี่ยจะต้องคำนึงถึงโอกาสของเด็กในเขตพื้นที่บริการนะคะ จะแตกต่าง จะแตกต่างจากชั้นอนุบาล คือก่อนประถมและชั้นปหนึ่ง เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้น่ะจะสามารถทดสอบได้นะคะ หมายถึงสอบแข่งขัน สอบแข่งขันได้ แล้วก็ทั้งนี้ก็คือจะไม่มีการนำผลคะแนน โอเน็ต มาใช้ในการรับนักเรียนชั้นมหนึ่ง เราก็จะสังเกตนะคะว่าในโรงเรียนที่อยู่ในตัวจังหวัดหรือว่าโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะมีแผนการรับไว้ชัดเจนว่าเขาจะรับกี่ห้อง ห้องละกี่คน ในเบื้องต้นก็คือมหนึ่งเนี่ยกับปหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นห้องปกติเขาจะไม่ให้เกินหนึ่งห้องสี่สิบคน คราวนี้เขาก็จะประกาศรับสมัครไป ถ้าจำนวนเกินแผน คราวนี้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนแล้วแหละ ที่จะต้องคัดเลือกเด็กนะคะ ทั้งนี้บางโรงน่ะเขาก็จะมีเด็ก อย่างอย่างโรงเรียนของเราเนี่ยไม่น่ามีโรงเรียนไหนที่มีมต้นแล้วต่อไปมสี่ห้าหก แต่บางโรงมีนะคะ มีประถมแล้วยังมีถึงมปลายด้วย อย่างเช่น อย่างสังกัดสพปมหาสารคามเขตสองเนี่ย จะมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบหก เป็นโรงเรียนสังกัดสพปนะคะ แต่มีระดับตั้งแต่ก่อนประถมถึงมหก อย่างเงี้ยนะคะ เมื่อเขาจะรับเด็กชั้นมหนึ่งเนี่ย เขาจะให้โอกาสเวลาทำแผนการรับเนี่ย เด็กปหกเดิมเขาเข้าได้เรียนก่อน แล้วก็ถึงจะเป็นเด็กภายหลัง เขาก็จะมาสอบแข่งขันอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเด็กตรงนี้เนี่ยทางโรงเรียนจะต้องทำประกาศรับสมัครไว้ชัดเจนนะคะ แล้วก็คำนึงถึงนักเรียนในเขตพื้นที่บริการไว้เป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของของของการรับนักเรียนนะคะ อันนี้ขออนุญาตทบทวนถึงคุณครูได้ได้รายละเอียดนะคุณครูระบบดูแลก็ทำรับนักเรียนนะคะ เผื่อวันหนึ่งท่านได้ก้าวไปสู่เป็นผู้บริหารเนาะ จะเป็นงานหลักที่ท่านจะได้นำไปวางแผนค่ะ ก็สำหรับห้องปกตินะคะ เริ่มมาตั้งแต่ปีการ สองห้าหกสี่ เขาจะไม่ให้มีการขยายจำนวนนักเรียนต่อห้องนะคะ จะให้เท่านี้เลยสำหรับห้องปกตินะคะ ก็จะเป็นระดับก่อนประถมศึกษาห้องละไม่เกิน สามสิบ คน ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จะห้องละไม่เกิน สี่สิบ คนนะคะ จะแตกต่างเฉพาะก่อนประถมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสัดส่วนจำนวนนักเรียนต่อห้อง คราวนี้จะเป็นประเภทห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนพิเศษเนี่ยใช้คำว่าพิเศษได้เลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะเปิดได้ต้องขอก่อนหนึ่งปีการศึกษา ขอก่อนล่วงหน้าหนึ่งปีการศึกษา และภายในเดือนพฤษภา สมมติว่าปีการศึกษา สองห้าหกแปด ท่านจะอยากเปิดห้องเรียนพิเศษแหละ ท่านจะต้องขอมาก่อนภายในพฤษภา ซึ่งการขอจะต้องเป็นไปตามแนวปฏิบัติการขอเปิดห้องเรียนพิเศษของสพฐปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะคะ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะคะ นอกนั้นยังมีรายละเอียดหลักเกณฑ์เพิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวขอไม่ลงลึก คราวนี้การรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษน่ะ แม้ว่าจะเป็นเด็กก่อนประถมศึกษานะคะ ที่เขาบอกห้ามทดสอบความสามารถทางวิชาการ แต่ห้องเรียนพิเศษกลุ่มนี้สามารถทำได้นะคะ สามารถดำเนินการได้ต้องมีการสอบค่ะ เพราะว่าเวลาเรารับนักเรียนเนี่ย ห้องเรียนพิเศษจะรับก่อนห้องเรียนปกติเลย ส่วนมากก็จะอยู่รับสมัครอยู่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ อย่างเช่น ปีการศึกษา หกแปด เนี่ย สพฐจะกำหนดปฏิทินไว้เลย ให้ทุกโรงเรียนในสังกัดสพฐนะคะ รับนักเรียนในวันไหน สมัครนักเรียนห้องเรียนพิเศษในวันไหน สอบวันไหน ประกาศผลวันไหน มอบตัววันไหน อันนี้ไว้ชัดเจนเลย คราวนี้การรับนักเรียนเนี่ย เราก็ต้องรับให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ อย่างเช่น ท่านเปิดห้องเรียนวิทย์คณิต ท่านก็ต้องกำหนดวิธีการคัดเลือกห้องเรียนพิเศษนั่นแหละค่ะ ว่าจะคัดเด็กยังไงนะคะ ข้อนี้เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าในคู่มือแนวทางการเปิดห้องเรียนพิเศษเนี่ย สองห้าหกห้า จะไม่ได้กำหนดไว้ จำนวนนักเรียนเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขอเปิดห้องเรียนพิเศษไว้นะคะ ซึ่งจะเริ่มมากำหนดในช่วงปีหลังๆ ปีหลังๆนะขอเน้นย้ำว่าปีหลังๆนะคะ คราวนี้สัดส่วนเนี่ย ก เปิดห้องเรียนพิเศษจะเริ่มเปิดที่ช่วงช่วงชั้นแรกของแต่ละระดับ อย่างเช่นระดับก่อนประถมก็จะเริ่มเปิดที่อนุบาลหนึ่งหรืออนุบาลสองนะคะ แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะเริ่มเปิดที่ชั้นใด ชั้นปหนึ่งก็คือชั้นชั้นประถมก็จะเริ่มเปิดที่ชั้นปหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นก็จะเริ่มเปิดที่ชั้นมหนึ่ง แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายก็จะเริ่มเปิดที่มสี่หมายความว่าถ้าท่านจะขอเปิดท่านต้องขอเปิดที่ช่วงชั้นแรกของแต่ละระดับนะคะ ก็จากนั้นก็จะสามารถเปิดไปได้เรื่อยๆ ซึ่งก่อนจะเปิดไปเรื่อยๆก็จะมีการติดตามจากสำนักงานเขต แล้วก็รายงานสปทท่านว่าโรงเรียนของท่านมีคุณภาพหรือไม่อย่างไร ในการเปิดห้องเรียนพิเศษนะคะ สัดส่วนนะคะสำหรับการขอเปิดห้องเรียนพิเศษก็คือ สมมติว่าท่านจะเปิดชั้นปหนึ่ง ชั้นปหนึ่งท่านต้องไปดูว่าชั้นปหนึ่งท่านเคยเปิดไหมห้องเรียนพิเศษ ถ้าท่านไม่เคยเปิด ท่านก็จะสามารถเปิดได้สัดส่วนจำนวนห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนพิเศษต่อห้องเรียนปกติไม่เกินสัดส่วน ยี่สิบต่อแปดสิบ นะคะ ยี่สิบต่อแปดสิบ ของจำนวนห้องเรียนทุกประเภทในแต่ละชั้น ใช้คำว่าในแต่ละชั้นคือแต่ละชั้นในชั้นมปหนึ่ง ไม่ได้รวมปสอง อนุบาล หรือมหนึ่ง มสี่ไว้นะคะ เอาแค่ชั้นปหนึ่งที่ท่านจะขอเปิด คราวนี้สมมุติว่าท่านได้เปิดชั้นปหนึ่งไปแล้วหนึ่งห้องนะคะ เคยเปิดสำหรับสถานศึกษาที่เคยเปิดนะคะ เคยเปิดไปแล้วหนึ่งห้อง ท่านจะขอเพิ่มอีกหนึ่งห้อง อาจจะเป็นห้องเรียนพิเศษเดิม ก็จะใช้คำว่าขยายห้องเรียนพิเศษ หรือท่านจะเปิดใหม่ใช้ชื่อใหม่ ท่านก็สามารถดำเนินการได้สัดส่วนก็คือเพิ่มได้สัดส่วนจำนวนห้องเรียนพิเศษต่อห้องเรียนปกติไม่เกิน สี่สิบ ต่อ หกสิบ นะคะ อันนี้นำเรียนในเบื้องต้น ซึ่งการขอเปิดก็ต้องมีผ่านขั้นตอนตั้งแต่กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การรับนักเรียนระดับโรงเรียน แล้วก็กรรมการรับนักเรียนระดับเขตนะคะ เป็นต้นไปค่ะ กรณีรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนั้นก็คือเด็กที่เป็นห้องเรียนพิเศษน่ะจะถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้ คราวนี้เนี่ยการรับห้องเรียนพิเศษ คำว่าพิเศษคือพิเศษทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่วันรับสมัครต้องตรง ตั้งแต่หลักเกณฑ์คุณสมบัติที่จะคัดเรียกต้องตรง ตั้งแต่สิ่งต่างๆต้องตรงหมด แล้วก็ต้องประกาศรับสมัครให้ชัดเจน เมื่อท่านประกาศรับสมัครแล้วมีการคัดเลือกแล้วท่านจะต้องเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะคะ ให้รับทราบว่าลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมติว่าปหนึ่ง สามสิบ สามสิบคนล่ะ ห้องเรียนพิเศษ ท่านก็ต้องบอกว่าหนึ่งที่สามสิบ มีใครบ้าง ต่อลงมาขึ้นบัญชีสำรองอะไรยังไง กรณีไม่มารายงานตัวมอบตัวค่ะ คราวนี้ช่วงเวลาการรับนักเรียนเนี่ย โดยปกติโรงเรียนของเราเนี่ย ก็จะรับนักเรียนจนถึงวันเปิดภาคเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าในฐานตามระเบียบของสพทเนี่ยเขาจะถือว่า วันแรกของการรับสมัครจนถึงวันสุดท้ายของการมอบตัวนักเรียนตามวันที่ระบุไว้ในปฏิทินของสพท แต่ละปีการศึกษา ซึ่งในวันนี้นะคะ สพทก็จะประกาศปฏิทินนโยบายและก็ปฏิทินก็ปกติจะอยู่ในห้วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนอย่างหก หกแปดก็จะเริ่มประกาศแล้วล่ะค่ะ เป็นนโยบายและปฏิทินให้เราได้รับทราบนะคะ ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันกับปีก่อนๆในแนวปฏิบัติ แต่ว่าก็จะแตกต่างกันเฉพาะปฏิทิน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ท่านสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ใน Google หรือทางหนังสือราชการที่เขตได้แจ้งไปนะคะ ขอสรุปนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ก็จะมีทั้งส่วนมากจะคุณครูระบบดูแลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในการดำเนินงานรับนักเรียนของสถานศึกษานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เขต โรงเรียนต้องรับนโยบายการรับนักเรียนจากสพทแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่ต้นสังกัดก่อนนะคะ แล้วก็สองโรงเรียนก็จะมีการเสนอชื่อคณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียนให้สพทต้นสังกัดพิจารณาแต่งตั้งนะคะ สามโรงเรียนก็จะต้องจัดทำแผนการรับนักเรียน กำหนดสัดส่วนการรับนักเรียนและวิธีการรับนักเรียนนะคะ ให้สอดคล้องกับนโยบาย สี่โรงเรียนประกาศรับนักเรียน ห้า โรงเรียนประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ใช้คำว่าด้วยกระบวนการที่หลากหลายนะคะ ในวันนี้ก็คือถ้าอย่างโรงเรียนประถมของเราเราก็จะเห็นเป็นผ่านเว็บไซต์ เป็น เป็น ป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าอย่างโรงเรียนมัธยมเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรม Open House นะคะ Open House ก็คือเปิดบ้านวิชาการ นะคะ เราก็สามารถทำไปได้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมกิจกรรมนี้เนี่ยทางโรงเรียนสามารถบูรณาการงานต่างๆ เพื่อ นำผู้ปกครอง มาเรียนกับเรา เขาก็จะเห็นว่าโรงเรียนเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เขาก็จะนำบุตรหลานของเราบุตรหลานของเขามาสมัครเรียนกับเรานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการรับสมัครและคัดเลือกและประกาศผลนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ท่านเมื่อท่านรับรอบแรกไม่เต็มนะคะ ท่านก็สามารถรับรอบสองได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ต้องขออนุมัติมาที่เขตนะคะ กรณีไม่เต็มแผน ก็ท่านสามารถรับรอบสองได้เลยค่ะ คราวนี้จากนั้นดำเนินการแล้วสุดท้ายท่านต้องรายงานให้ทราบนะคะว่าท่านรับนักเรียนแต่ละช่วงชั้นเท่าไหร่ ในวันนี้นะคะทางสพทได้ปรับปรุงนะคะ เป็นการรายงานผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ของสพทเขาเรียกว่าระบบรายงานผลการรับนักเรียน ซึ่ง รายงาน ย้อนหลังมาหลายปีแล้วนะคะ น่าจะเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา หก หกหนึ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ ก็จะเป็นระบบรายงานผลการรับนักเรียน ปีการศึกษา ถ้า หกหก ก็จะ หกหก หกเจ็ด ก็ หกหก ก็คือ สถานศึกษาก็จะได้เป็นคนกรอกข้อมูลตั้งแต่แผนการรับนักเรียน ข้อมูลการรับสมัครรายวัน ข้อมูลการคัดเลือก และข้อมูลที่รับไว้มอบตัว คราวนี้แอดมินเขตก็ต้องเข้าไปดูแหละค่ะว่าท่านกรอกแผนตรงไหม บางโรงไม่ได้เปิดอนุบาลหนึ่ง แต่ว่ากรอกมาอนุบาลหนึ่ง ถ้าเขตไม่ตรวจก็คือสอทก็เห็นเลยว่า อ้าว ไม่มีชื่อเคยเปิดอนุบาลหนึ่งแล้วรับได้ยังไง อ้าว ไม่มีมหนึ่งแล้วรับได้ยังไง อย่างเงี้ยนะคะ จึงเป็นข้อมูลที่เป็น one stop service ในวันนี้เราก็จะไม่มี paper แล้ว ก็จะเป็น one stop service ก็จะมีบางส่วนที่จะเป็น paper เท่านั้นนะคะ อ่านำเรียนในเบื้องต้นเกี่ยวกับการรับนักเรียนของสถานศึกษาในเบื้องต้นดังนี้นะคะ อ่า มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมคะ ขอจบเรื่องการรับนักเรียนไว้ก่อนเบื้องต้น ก่อนที่เราจะไปต่อเกี่ยวกับ พรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้าสี่ห้า ค่ะ ถามได้นะคะ แชร์ได้ค่ะ
มีข้อสงสัยหรือว่าอยากซักถามนะคะ ตอนนี้ถามได้นะคะ เจ้าหน้าที่รับนักเรียนอยู่ตรงนี้นะคะ โรงเรียนใดที่มีปัญหานะคะ สอบถามได้ค่ะ ยกมือเลย หรือว่าจะถามเบอร์โทร <laughs> เอาเบอร์โทรไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งหก สามห้าสี่เจ็ด นะคะ ชื่อ ชื่อเล่นปุ๊บนะคะ ปุ๊บปั๊บ หรือว่าปุ๊บปิ๊บก็ได้นะคะ เรียกปุ๊บเฉยๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆคือคนแก่ที่บ้านเนาะชอบเรียก แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นแค่ปุ๊บก็พอนะคะ ชื่อจริงคือนางสาวพิมพ์กันพลศรีนะคะ
ขออีกรอบค่ะ เบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งหก สามห้าสี่เจ็ด ค่ะ
นอกจากรับงานรับนักเรียนแล้วยังมีงานเรื่องอะไรอีกคะพอที่จะถามได้ สอบถามคุณพิมพ์กันได้ค่ะ มีเรื่องอะไรอีก ห้องเรียนพิเศษใช่ไหมคะเมื่อกี้
เป็นส่วนหนึ่งของงานรับนักเรียนนะคะค่ะ อันนี้จะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือเกี่ยวกับ การดำเนินงานการรับนักเรียน แล้วก็การขอเปิดห้องเรียนพิเศษนะคะ เดี๋ยวในวันนี้หลังจากอบรมนะคะ เดี๋ยวทางผู้จัดจะนำข้อมูลเหล่านี้ลงใน รายงาน ไลน์กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะนำใส่เป็น Google Drive ลงใน Facebook ของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ แล้วก็ช่องทางที่สามก็จะนำลงในเพจพาน้องกลับมาเรียนของสพบร้อยเอ็ดเขตสองนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบว่าเรามีเพจพาน้องกลับมาเรียนนะคะ ซึ่งมีดิฉันเองเป็นแอดมินนะคะ ค่ะ แต่ว่าเพจกลุ่มส่งเสริมก็จะมี พี่ที่อยู่กลุ่มส่งเสริมดูแลอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ มีหลายช่องทางนะคะ คราวนี้นะคะก็จะเป็นในการดำเนินการรับนักเรียนนะคะ เมื่อเรารับไปแล้ว เราจะพบว่า เด็กอ่ะเขามีปัญหา ในการที่จะเข้าเรียนไม่เข้า หรือว่า เขามีการออกกลางคัน มีการย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเข้าเกณฑ์ที่สถานศึกษาหรือว่าครูผู้รับผิดชอบแม้แต่เขตเองนะคะ ต้องดำเนินการตามพรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้าสี่ห้า นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออภัย อ่า อันนี้เป็นไทม์ไลน์นะคะ ไทม์ไลน์ถามว่าข้อมูลเหล่านี้ดูได้ที่ไหน ดูได้ตามคู่มือการรับนักเรียนเล่มสีม่วงๆเมื่อครู่นะคะ จะมีหมดเลยในรายละเอียดลึก คราวนี้จะมีอยู่แปดไทม์ไลน์ หนึ่งก็คือการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน สองก็คือการจัดสรรโอกาสในการเข้าเรียน สาม การผ่อนผันให้เด็กเข้าเรียน สี่ การย้ายนักเรียน ห้า แนวปฏิบัติในการติดตามเด็กเข้าเรียน หก การจำหน่ายนักเรียน เจ็ด การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรและเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทย แล้วก็แปดเขตพื้นที่บริการ ถือว่าเป็นงานหัวใจหลักของหน่วยงานทางการศึกษานะคะ ที่ต้องได้ถือปฏิบัติค่ะ การเกณฑ์เด็กเข้าเรียนเนี่ยจะหมายถึงคำว่าเกณฑ์เนี่ยหมายถึงเข้าเรียนชั้นป หนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนจัดสรรโอกาส การเกณฑ์เด็กเข้าเรียนเนี่ยคือเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดตามปีปฏิทิน หรือจบชั้นก่อนปฐมวัยนะคะ จะต้องได้เข้าเรียนก็คือทางสถานศึกษานะคะต้องมีการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนนะคะ กระบวนการก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะคะ สถานศึก